แล้ว โอ้ย
โอ้ ปวดตับขมับแตก
สวัสดีคนเลยนะครับนะฮะ
เอา เนี่ยใดกะมาแล้วกะ
กับ
เอาซะ
กับสิ่งที่ชอบของพี่ดำ
เนี่ย
มันต่างกันกับของเราเลย
อ้าว
ต่างกัน
ของเราในเครื่องเสียง เครื่องเสียงนี่ได้หมดเลย
โอ้ยทั้งเครื่องเสียงทั้งอันนี้เออ มักมักนะมักฟังฟังหนักๆนี่
อืม แต่มันจะมักนั่นนี่เด้อีหยังมานี่อยากฮู้อีหยังนี่ซื้ออีหยังมานี่
ไอ้นี่แฮนเขาให้แฮนสไตล์
แต่วิบาก
ไอ้แบบแบบนี้เขาอะแฮนปีกนกเออแบบแบบแบบหลุดหลุดตับ
อ้าวแล้วรถไอ้รถ <coughs> อ้าวแล้วรถไอ้บ่มีแฮนด์บ่
ไอ้รถรถผมละเพราะว่าแฮนแฮนมันปีกนกมันมันมันยกยาวขึ้นมาอีกแบบนี้
อืม อ๋อบ่มัก
มันเป็นสไตล์ไอ้ท่าขี่มังกี้
จัปเปอร์
อ๋อ
เออเออประมาณนั่นแหละ
อ่า แต่บ่มัก
แต่ว่ามันโรแมนมันเป็นดีไซเนอร์ของไอ้ซุมซุมมันเอก
อืม
อืม
มาบัดบัดบัดที่นี่ผมผมผมพัด
แล้วซื้อ
ผมบ่มักไอ้ดีไซเนอร์ของซุมมันเอ็ก
อ่า
มันบ่คัก
อ่า
มันบ่สไตล์ไอ้ ไอ้
แล้วซื้ออันนี้อันจะบาทที่เนี่ยเอา
ไอ้
สามร้อยเท่าไหร่นี่
สามร้อย แปดสิบ
ปกปกติคิดว่าอันจะบาท
มันถ้า ถ้าถ้าผมซื้อนี่ เมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้ ดำแบบเนี้ยดำด้านแบบเนี้ย
อืม
เฉพาะ ร้อยยี่สิบ
แต่มันแค่เขาซื้อแค่ละเครื่องไม่ได้เตี๋ย
เออ <coughs> บ่
เดี๋ยว
มันมันมันบ่แม่นหยังคือว่ามันมันไข่
บ่ <coughs> อ้ายอ้าย
ไอ้ไอ้ละไอ้ไข่ยี่ห้อเอา พอ
อ๋อ
อัน
โอ้หนาอยู่
จักอ่านอีหยังวะโอ้ย
หนาอยู่
มันมันมัน
บ่
มันบ่แม่นมันมัน
เป็นช่างเหล็กคือบ่เฮ็ดเองเอา
อืม
มันเหล็กนี่เฮาสิซื้อมาก็บ่ได้อันนี้มันมีส่วนผสมค่าลงตัวแล้วอลูมิเนียมกับเหล็ก
อ่า ภูมิใจว่าเอาซื้อมาภูมิใจว่าเอา
มันมันภูมิใจบ่คือว่า
อืม
มันมันบ่ภูมิใจแต่ว่ามันได้ใส่แล้วมันคือว่าเออมันมีแล้ว
อ๋อ
มันมันเลยว่าแต่ว่าบ่ภูมิใจคือว่า เงินนี่ โอ้ขนาดนี้มัน
มันแพง
มันคือว่าเฮาไปซื้ออย่างอื่นแต่ว่าเชื่อมเชื่อมไปนั่นก่อนมันก็เบิ่งครับมันดูบ่ดีครับผม
อืม เอาแหละอันนี้ยังไอ้สีนี่ใช่ไหมยังสีนี่
ครับอ๋อสีสเปรย์เพราะว่ามันบ่แม่นหยังเวลาผมไอ้
อืม
ละเลงลงไปแล้ว
อืม
มันก็สิ มีไอ้สาร
อืม
<laughs> มันก็มันก็เลยแต่ว่าผมก็บ่ได้นั่นดอกต่อเฮ็ดแบบว่า
มันมีสารผลิตติด
ครับปลิดปิดเลย ไอแอมมิ่งมันบ่ได้คือไอ้
โอ้มีแต่คำเว้า <coughs>
มันบ่ได้คือไอ้ลิกินปาร์คนะเขาเขาเจ้าใส่
บ่อยาก <coughs> อยากรู้ว่าอันนี้มันอีหยังอันนี้อันนี้อันนี้
โอ้ไอ้นี่เพราะว่า กันกันแบบว่า
อืม
ดึงร่างบ่ให้มันเวลามันสไตล์วิบากเห็นบ่ยกล้อปั๊บ
อืม
ดึงดึงร่างตัวนี้ไว้
อืม
ทนกับแรงกระแทกของไอ้แขนหรือว่า
อืม
นู่นนี่นั่นประมาณนั่นแหละ
อื เอาเอาเอาก็สิ่งที่
อ๋อพี่นัทไงถูกนะ
สิ่งที่พี่ดำได้มาวันนี้ทุกคนนี่นะฮะไปสกลพี่น้องได้มา
ครับอันได้เพราะว่าเส้นเลือดใหญ่นี่บ่ได้มัน
เฮ้ย ได้มาแล้วก็จมจมจมอยู่พี่น้อง
มันมัน มันมันก็จมอยู่ตัวถ้าว่าบ่ซื้อก็บ่ได้
อืม อืม
เพราะว่าเฮาผลิตเองมันคือว่า
เฮ็ดบ่เป็น
มันมันเป็นอยู่ตัวมัน
บ่นั่นบ่แข็งแรงคือเขา
มัน มันมันมันบ่เนียบมันบ่เวิร์ก
เออ
แต่ว่า
อ่าเอาคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเด้อทุกคนเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับครับ